หมาป่าจอมซนกับเชื้อโรคตัวร้าย ลูกหมาป่าโตโต้ โตโต้มีเพื่อนมากมายในป่า เช่น กระต่ายน้อย หมีขี้เล่น และนกน้อยสารพัดชนิด หนึ่งวัน ฝนตกหนักมาหลายวันติดต่อกัน พื้นดินเปียกแฉะ ท้องฟ้ามืดครึ้ม เสียงฟ้าร้องดังก้องไปทั่วป่า โตโต้ชอบวิ่งเล่นกลางสายฝน เขาไม่ชอบอยู่นิ่งๆ และไม่สนใจคำเตือนของคุณแม่เลย โตโต้จ๊ะ ฝนตกแบบนี้อากาศจะเปลี่ยนแปลงบ่อยนะลูก ระวังจะป่วยได้ แต่โตโต้ทำหูทวนลม ไม่เป็นไรหรอกแม่ ผมแข็งแรง วันหนึ่ง หลังจากเล่นฝนมาทั้งวัน โตโต้กลับมาบ้านพร้อมอาการไอจาม ปวดหัว ไข้ขึ้นสูง คุณหมอเม่นต้องมาตรวจให้ถึงที่บ้าน โตโต้เป็นหวัดค่ะ และอาจมีไข้หวัดใหญ่ด้วย ช่วงนี้เป็นฤดูฝน เป็นช่วงที่เชื้อโรคแพร่กระจายง่ายมาก โตโต้ต้องนอนพักอยู่บ้านหลายวัน กินยาเหนียวหนืด ไม่ได้ออกไปเล่นกับเพื่อนเลย เพื่อนๆ มาเยี่ยมเขาผ่านทางหน้าต่าง เพราะไม่อยากติดโรค โตโต้รู้สึกเหงาและเสียใจ บทเรียนจากนิทาน ช่วงฝนตกควรสวมเสื้อกันฝน หลีกเลี่ยงการเปียกฝนนานๆ ล้างมือบ่อยๆ เพื่อป้องกันเชื้อโรค หากป่วยควรพักผ่อนและอยู่ห่างจากคนอื่น เพื่อไม่ให้โรคแพร่กระจาย ไม่ควรมองข้ามอาการหวัด เพราะอาจลุกลามจนป่วยหนักได้